อันนี้ก็มาจากการอบในกระทะ เนื้อข้างในก็เป็นสับปะรดน่ากินแบบนี้ ม้วนให้เกิดลายหอย โอ้โห ง่ายมาก สนุกด้วยค่ะ ว้าว ผลงานของเรา น่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำพายสับปะรด สูตรทำง่าย ลายก้นหอยแบบนี้นะคะ เจ๊ปานใช้ส้อมแบบนี้เลยค่ะ ที่ทำให้เกิดลาย ส่วนการอบนะคะ ไม่ง้อเตาอบค่ะ เราอบง่ายๆในกระทะแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายใครทำก็ได้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามด้วยน้ำตาล เกลือป่นเล็กน้อย และเนยสดนะคะ และไข่1ฟองเอาเฉพาะไข่แดงค่ะ และผสมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำนี่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเราต้องการแป้งที่เป็นแป้งแห้งๆ แป้งเหนียวๆหนึบๆนะคะ อันนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ปริมาณน้ำค่อยๆเพิ่มเอานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าใส่มากไปเดี๋ยวมันจะเละ เราค่อยๆใส่เพิ่มได้ค่ะ ใช้ไม้พายหรือมือก็ได้นะคะ นวดแป้งคลึงแป้ง จนเนื้อแป้งเนียนแบบนี้เป็นก้อนพร้อมที่จะปั้นเป็นพายได้ ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ ในส่วนของแยมสับปะรดนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาสับปะรดเนี่ยมาปั้นให้เป็นทรงวงรีที่พอดีคำแบบนี้ค่ะ แป้งนิ่มใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็จะเอาออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้ แล้วเอามาคลึงแผ่ที่ส้อมนะคะ เราจะใช้ส้อมเป็นพิมพ์ แผ่ได้เป็นทรงประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้สับปะรดใส่ลงไปเลย แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ ให้เป็นลายพิมพ์ที่มาจากเนื้อส้อม ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แผ่ได้แบบนี้นะคะ ใส่ไส้สับปะรดลงไป ม้วนให้เกิดลายหอย โอ้โห ง่ายมาก สนุกด้วยค่ะ ทีนี้ไม่ต้องไปซื้อกินแล้วนะคะ ทำเองง่ายมากๆเลย แป้งก็ผสมง่าย แล้วก็แยมสับปะรดเราก็ใช้ไม่เยอะนะคะ หน้าตาแบบนี้ ทำนิดเดียวได้เยอะแยะเลยค่ะ เปิดแก๊สไฟอ่อนๆนะคะ เจ๊ปานจะตั้งกระทะใช้วิธีอบในกระทะแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา ว้าว ผลงานของเรา น่าทานมากเลยค่ะ เจ๊ปานใช้เวลาอบอยู่ประมาณ 30 นาทีนะคะ วิธีการอบในกระทะไม่มีน้ำอยู่ในกระทะนะคะเพื่อนๆ เราใช้ความร้อนที่ระอุอยู่ในกระทะเนี่ยทำให้เนื้อแป้งเขาจะแห้ง เป็นการอบที่ไม่ต่างจากใช้เตาอบเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้เจ๊ปานจะรอให้เขาเซ็ตตัวให้แป้งเขาแห้งก่อนนะคะ พอแป้งของพายแห้งแล้วเขาก็จะแกะง่ายแล้วก็จัดเรียงพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าหอมกลิ่นเนยมากเลย เป็นเบเกอรี่ที่ทำเองง่ายมากไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ พายปกติไออย่างเงี้ยพายสับปะรดเนี่ยแพงมากเลยค่ะ เราทำทานเองง่ายๆ สูตรทำง่ายๆในกระทะด้วย น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้แป้งของพายที่แบบนุ่มกรอบข้างนอกนุ่มในนะคะ อันนี้ก็มาจากการอบในกระทะ เนื้อข้างในก็เป็นสับปะรดน่ากินแบบนี้ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ เหมือนซื้อเลย อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองทำดูบ้างนะคะ พายจากกระทะทำง่าย พายสับปะรดสูตรอร่อย หน้าตาน่ากิน แป้งจะหนาจะบางขนาดไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆปั้นเลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวเอาพายไปเสิร์ฟก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ